สิบแหลมสาวแหลมบ่เต้าแหลมใบข้าวสิบเล่าสาวเล่าบ่เต้าเล่าเดือนเกียง
สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่ต๋ำน้อย หมู่สิบแปด ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาเจ้า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กลุ่มหัตถกรรมผ้าปักชนเผ่าบ้านแม่ต๋ำน้อย หมู่สิบแปดเจ้า
ปีอาบน้ำบ่หนาวอายุสาวปีแอวสาวบ่กายสามสิบปีบ่นายสงสาร
สวัสดีเจ้า
สวัสดี
เจ้าตอนนี้เราอยู่กับประธานกลุ่มหัตถกรรมผ้าปักชนเผ่าแม่ต๋ำน้อยนะเจ้า เชิญแนะนำตัวเจ้า
เจ้าอ่ะดิฉันนางสาวพนิดาการแสงจันทร์ เป็นประธานกลุ่มมหัตถกรรมผ้าปักชนเผ่าบ้านแม่ต๋ำน้อยค่ะ
เจ้า กลุ่มหัตถกรรมผ้าปักชนเผ่าแม่ต๋ำน้อย หมู่สิบแปดนะเจ้าเนาะ มีความเป็นมาจะใดเจ้า
อ๋อมีความเป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วเจ้า อันก็มาสู่ลูกหลานเจ้า
ก็คือเป็น เป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เอ่อ ชนรุ่นหลังเนาะเจ้าเนาะสืบทอดมา
เจ้า
ปกติเนี่ยเราทำเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วอย่างนี้เนาะเจ้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำมา มาเมินละ แต่เรามารวมกลุ่ม อ่า เพิ่งจะมารวมกลุ่มกันตอนปีที่แล้วนะเจ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มัน มันมีแบบไหนพ่องเจ้า
อ๋อมีแบบกางเกง เสื้อ แล้วก็ผ้าสบาย แล้วก็อ่าผ้าเป็นผ้าพันเอว ผ้าพันหัว
มีหลากหลายนะเจ้าเนาะ
ค่ะมีหลากหลายรูปแบบ มีตั้งแต่ราคาสามสี่ร้อยขึ้นไปเป็นหลักหมื่นค่ะ
สิบแหลมสาวแหลมบ่เต้าแหลมใบข้าวสิบ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเจ้าเนาะ มันมีความแตกต่างจากที่อื่นอย่างใดบ่ฮู้เจ้า
แตกต่างจากอ่าชนเผ่าม้งกับลีซอเจ้า เพราะว่าเป็นชนเผ่าแต่ละชนเผ่าจะบ่เหมือนกันเจ้า
แต่ละชนเผ่าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะเจ้าเนาะหมายถึงลายผ้าปักอย่างนี้มันก็ค่ะเจ้า
ค่ะ ลายผ้าปักเจ้า
อ๋อ เจ้า เจ้าในส่วนของราคาเนี่ยเจ้า มันมีราคาไหนพ่องเจ้า
มีราคาแบบผืนเล็กก็สามร้อยเจ้าจะมีเจ้าหลักร้อย
หลักร้อยนะเจ้าเนาะ มีราคาหลักร้อยคือผืนน้อยๆแบบนี้นะเจ้าเนาะผืนน้อยๆ
เจ้า
อ๋อ มันจะเป็นนี่นะคะ
อันนี้จะเป็นหลัก หลักพัน
อันนี้เป็นหลักพัน
อันนี้ ค่ะ อันนี้ผืนละสองพันห้าเจ้า ถ้าเป็นกู้เป็นกางเกงจะเป็นห้าพันเจ้า
อ๋อ ถ้าเป็นกู้จะเป็นห้าพัน อันนี้เป็น
ค่ะ
เป็นผืนเดียวนะคะเนาะผืนเดียวนี่คือสองพันห้าต่างของ
เป็นเดียวเดียว ค่ะ
อ่า ผ้านะคะ ถ้าข้อแตกต่างของผลิตภัณฑ์ติราคาหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยจะแตกต่างกันในส่วนของ ผ้าแล้วก็ลายปัก แล้วก็ความละเอียดแล้วก็ด้ายนะคะถูกกะเจ้า
ค่ะค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีคนที่สนใจผ้าปักหรือผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้นะเจ้าเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเปิ่นสนใจที่จะมาเยี่ยมชมเนี่ยสามารถต่อผ่านตางประธานได้เลยนะเจ้า
ได้ค่ะ
เบอร์โทรไหนบอกหัวเจ้า
เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด สอง ห้า สี่ หนึ่ง หกค่ะ
เจ้าหรือว่าจะติดต่อผ่านทางเพจได้นะคะเพจหัตถกรรมผ้าปักชนเผ่าแม่ต๋ำน้อยหมู่สิบแปด
อายุห้าสิบปี
เจ้านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์แห่งหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของตำบลแม่กาของเฮานะเจ้า ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เป็นของกลุ่มชนเผ่าหมู่สิบแปดตำบลแม่กาของเฮานะเจ้าและครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นที่ไหนหมู่บ้านไหนนะบัดนี้ลืมติดตามกันต่อไปนะเจ้าสวัสดีเจ้า
อายุเก้าสิบปีใครก็ตายบ่ใครก็ตายจะเอาอันใดไปบ่ได้สักอย่างบ่สว่างบ่ว่าง